สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง leeming Show นะครับลีหมิงแม่ไปอยู่ หาดใหญ่สามสี่ห้าวันหมดแรงครับกลับมาเนี่ยมันเหมือนจะยุ่งอะไรมากมายจน ไม่ได้ มีอะไรเคลื่อนไหวเลยครับแต่วันนี้เนี่ย เขาเรียกว่าปีกองนะฮะชิงฉาบดังขึ้นแล้วครับนะฮะเนื่องจากว่า ฟุตบอลไทยครับเปิดตัวนะครับประกาศ ยี่สิบหก ขุนพลนะครับที่จะเตะกับจีนนะครับในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก นะฮะหรือสัปดาห์หน้านี้แหละครับ อีกไม่กี่วันแล้วนะจ๊ะนะฮะก็ การแข่งขันจะเริ่มขึ้นนะฮะก็ ประมาณเกือบสองอาทิตย์กันละกัน <laughs> ทีนี้การประกาศรายชื่อของเราเนี่ยนะครับก็เห็นเห็นกันอยู่ครับเป็นตัวที่เรียกกันว่ามาจัดเต็มเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น เมสซี่เจนะครับชนาธิปสรงกระสินธ์รวมถึงชื่อของมุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับนะฮะซึ่ง ก็ จะมาร่วมนะครับสร้างความเก่านะฮะให้กับแผงหลัง ของจีนแล้วก็สิงคโปร์ นะครับบุรีรัมย์มาครบธีรทรบุญมาทันพรรษาเหมวิบูลย์สุภชัยใจเด็ดนะครับ ทั้งนี้ก็ยังจะมีนะครับสองนักเตะที่อยู่แดนอาทิตย์อุทัยนะครับสุภโชคสารชาติ ฟอร์มกำลังสดเลยนะครับโชว์ฟอร์มใน Kings Cup ได้เยี่ยมมากนะครับโดยเฉพาะ นัดชิงชนะเลิศนะฮะกับอิรักนะครับ คือ เจ้าเช็คเนี่ยอยู่คอนซาโดเล่ซัปโปโรและอีกคนครับเอกนิษฐ์ปัญญานะครับอยู่อุราวะเล็ดนะฮะก็เริ่มจะได้ลงละ เท่าๆกับที่ข่าวดีของสุภชัยเหมือนตาขออภัยครับ สุพนัทเหมือนตานะครับ กองหน้าจาก โอ เอส ลูเวลนะครับ ตอนนี้เหมือนที่ลีมีบอกแล้วเราต้องมีนักเตะทีมชาตินะครับที่ไปค้าแข้งในยุโรปหรือลีกที่มาตรฐานสูงกว่าบ้านเราอย่างน้อย หกคนครึ่งค่อนทีมนะฮะแล้วก็ตอนนี้ไม่มีชื่อนิโคลัสมิเคลสันเสียดายครับโอ้โหแล้วก็ตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับถ้าลีหมิงประเมินวัดใจ ของนะครับโค้ชใหญ่ของเรานะฮะก็คือมาโน่โพกิ้งนะครับประตูก็คงปฏิเสธไม่ได้ครับคุณกำพลปฐมอัฐกุลนะฮะ ไม่มีชื่อฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับ ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับกองหลังเนี่ยถ้ายืนสามลีหมิงว่านะครับน่าจะมีคุณ สุพรรณหงทองนะฮะแม่สุพรรณหงทองนี่ไม่มีครับสุพรรณทองสง นะครับจากทรูแบงคอก เฉลิมศักดิ์อักขีจากท่าเรือเอริสโดโรนะจากบาหลีตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ นะฮะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่านะเอริสโดโรหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าต้องเอาตัวใหญ่ๆมาอัดกับจีนนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับเพราะว่าพรรษาเหมวิบูลย์นี่ได้เก๋าแต่ว่าดูเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในบุรีรัมย์นะครับนะ ก็แบ็กซ้ายขวาเนี่ยโอ้อุ้มน่าจะไปยืนซ้ายแน่นอนนะครับธีราทรบุญมาทันนะครับ ส่วนขวาเนี่ยน่าจะเป็นนิติพงษ์เสนานนท์นะฮะ เท่าๆกับที่กลางครับโอ้มีให้เลือก ยากเลยครับเอาเจไปลงไปก่อนแล้วกันหนึ่งคนนะฮะแล้วก็จะมี เอกนิษฐ์ปัญญาสุภโชคสารชาตินะครับ นะจะมีสอดแทรกวีระเทพป้อมพันธ์หรือบดินทร์ผาลาที่เล่นในทีมชาติได้ดีการท่าเรือก็แจ่มแจ๋ว ศูนย์หน้า <clears throat> ก็อาจจะมีสุพนัทเหมือนตานะครับยืนหน้าเดียวหรือเปล่านะฮะก็ มุ้ยอาจจะยังยากนะครับ ทีมไทยจะ เข้าแคมป์รายงานตัวในวันพฤหัสบดีที่เก้าพฤศจิกายนนะครับเราจะตัดตัว ยี่สิบสาม คนนะฮะนัดแรกเจอจีนครับโอ้โหจีนนี่ก็เขาก็คิดเหมือนเราครับเขาจะต้อง มีแต้มกลับไปแน่นอนนะฮะนักเตะของเขารูปร่างสรีระความฟิตไม่ต้องพูดนะครับ แต่ที่ที่ว่ากันว่า นักเตะหลายคนเริ่มอายุมากสามสิบขึ้นไปแล้วนะครับอาจจะทำให้ช่วงท้ายเกมเรามีตัวเปลี่ยนตัวอะไรซึ่งนักเตะไทยของเรา ก็รวมทีมกันมานานนะครับแล้วจีนล่ะครับไม่นานเลยครับจีนก็นานนะครับแต่ว่าเขาเตะอุ่นแข้งอุ่นเครื่องไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าไปเสมอกับมาเลเซียนะฮะเสมอกับมาเลเซียนี่ฟอร์มไม่ดีครับถูกสื่อวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับถ้าเทียบกันแล้วกับไทยนี่ครับโดนแน่แน่ เอาละครับก็เดี๋ยวเรารอใกล้ๆก่อนครับดีหมิงอาจจะมีบัตรมาแจกให้กับแฟนๆเข้าไปชมเชียร์ที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ นับถอยหลังครับบอลไทยเรื่องไปบอลโลกนี่อาจจะยังไม่อยากคิดนะครับแต่ว่ามันต้องโชว์ฟอร์มให้ดีนะครับสร้างความประทับใจเรียกศรัทธากลับคืนมาให้ได้นะครับนัดเจอจีนนะครับเอาเป็นว่าเรา ต้องชนะแต่ไม่อยากกดดันครับแค่เสมอนี่ก็ถือว่า พอหยุนหยวนกันนะฮะจีนเนี่ยฮะมาเนี่ยครับโอ้โหเป็นมหาอำนาจประชากรเยอะเจ้าเอเชียนเกม แต่ว่า ในเรื่องฟุตบอลเนี่ยโอ้โหเขายังเป็นปมด้อยอยู่นะครับฟองสบู่แตกลีกของเขามีเรื่องราวมากมายนะครับ นะแต่ว่าเขากำลังตั้งเป้าหมายรัฐบาลเขานะครับจะต้องทำให้ได้นะแล้วจีนก็เป็นที่ทราบกันดีครับประชากรเยอะแล้วก็ถ้าเขาเอาจริงเอาจังเนี่ยก็ยังน่ากลัวนะครับอ่ะนี่คือการ เขาเรียกออเดิร์ฟสำหรับบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่ม C นะครับซึ่งไทยจะเล่นกับจีนประเดิมที่ราชมังคลากีฬาสถานในวัน จำไว้เลยครับพฤหัสบดีที่ สิบหก วันหวยออกเลยนะครับหวยออกปุ๊บไปเชียร์บอลไทยนะครับแล้วก็เราก็จะบินไปที่สิงคโปร์ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เชียร์บอลไทยกันนะครับนี่คือตรุงตุงตุงแฉลั่นกองรบนะครับบอลไทย ไม่ต้องไปบอลโลกแล้วครับเล่นให้มันประทับใจโชว์ฟอร์มให้เรามีความหวัง ให้ชื่นหัวใจนะครับนะฮะส่วนในกลุ่มก้อนของเราเนี่ย เกาหลีใต้ครับก็ เล่นให้สนุกนะครับเล่นให้แบบเอ่อทำให้เขารู้สึกเอ่อตอบโต้เกม รับของเขาแล้วก็มีลุ้นมีเสียวนะฮะอ่าแล้วก็แพ้ไม่ใช่แพ้แบบยับเยินโอเคนะครับ กดไลค์กดแชร์กันหลีหมิงนะครับขอบคุณมากปูนปูนวันนี้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวจะมาเรื่อยๆสวัสดีครับพี่